เอ้าทำไมมาไวจังเนี่ย
เออ นี่เพื่อนหนูชื่อติ๊ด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 
ติด
อืม
สวัสดีครับ
เด็กผู้ชายคนนี้เป็นคนเรียบร้อย พูดน้อย มีอัธยาศัยดีกับคนรอบข้าง
อย่างแกนะ ต้องสตรอเบอรี่ส่วนของแกนะ
นี่เหรอ
ที่แนะนำนาลีแดงสำแดงฤทธิ์
เอา
อะไรแดงแดงสำแดงสำแดงนะพี่
ชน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 
เออ
หมดแก้วหมด
หมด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 
หืมดีจริงๆพี่
ความเปลี่ยนแปลงเมื่อเหล้าเข้าปาก ขาดสติยั้งคิด ไม่มีสัมมาคารวะ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดื่มแล้วเมา เหล้าปั่น เหล้าสี เมาเท่ากัน ลด ละเลิกเสียแต่วันนี้ สนับสนุนโดย สสส.